เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้กำกับคงมีข้อมูลแล้วแหละแต่ว่าพวกเราก็คงอยากจะทราบ จริงจังจริงใจ ในการจะรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบการที่เกิดขึ้น จนจนเป็นข่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
หนึ่งก็ได้มา มอบตัวรายงานตัวทำสัญญาเรื่องการฝึกอบรมตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย
ก่อนครับเบื้องต้นก็คือตอนที่ไปเนี่ยได้รับแจ้งเรื่องเป็นลมหมดสติขณะวิ่งออกกำลังกายครับ อย่างที่ผู้กำกับได้เล่ามา
ถึงวันที่ห้า สามวันนี้นะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านสมนึก พรหมเขียวนะครับให้ มา ร่วมกันกับ ภาคีที่เกี่ยวข้อง ที่นั่งอยู่ข้างๆ เพื่อชี้แจง กรณีที่ มี เป็นข่าวนะครับกรณีที่มี นักเรียนที่มาฝึกที่ค่ายท่านมุก เสียชีวิต นะครับซึ่ง เป็นข่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ผมวันนี้ก็ได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อ ค้นหาข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ประชุมหาทางที่จะ ดำเนินการป้องกัน มิให้ เกิดผลกระทบในวงกว้างนะครับ วันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวเพื่อที่จะทำความเข้าใจ กับพี่น้องประชาชนนะครับ ให้เข้าใจข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งตามที่เป็นข่าวนั้นหลายประการ ไม่ไม่สอดคล้องกับ ข้อเท็จจริงนักนะครับอย่างที่กรณีบอกว่า มีการฝึกหนักเป็นต้นซึ่งข้อเท็จจริงแล้วเราก็ฝึกตามกระบวนการตามปกติของการปฏิบัติการของทางราชการนะครับซึ่งรายละเอียดนั้น ผู้เกี่ยวข้องจะได้ให้ข้อมูลในรายละเอียดต่อไปนะครับโดยท่านแรกผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้กำกับ ค่ายท่านมุกได้กรุณาให้ข้อมูลในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ตามที่เป็นข่าวครับขอเชิญครับ
เรียนว่าเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา นักเรียนนิสิตทั้งหมดหนึ่งร้อยนายที่ได้รับจัดสรรให้มาฝึกที่หน่วยฝึกนี้นะครับได้มารายงานตัวในวันที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อย ในวันที่สองคือวันจันทร์เริ่มกระบวนการฝึกอบรมตามแบบฝึกของตำรวจนะครับ โดยใช้การฝึกวิทยาศาสตร์การกีฬาและการฝึกของหน่วยเกี่ยวกับการฝึกอบรมได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามระบบระเบียบนะครับ เริ่มแรกในวันที่สองก็คือมีการ ปรับสภาพร่างกายให้กับนักเรียนใน ในสิบตำรวจดังกล่าวทั้งหมดนะครับ ก็เป็นปกติเป็นการเดินชมแนะนำสถานที่ภายในหน่วย พอวันที่สองก็มีการออกกำลังกายเดินและวิ่งสลับกันเป็นระยะประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีการออกกายบริหารร่างกายแต่ละประจำวัน เรื่อยมาเพิ่มระยะระยะทางเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งวันที่สิบนะครับ ขณะออกกำลังกายอยู่นักเรียนนายสิบประกรณ์ได้มีอาการไม่สบายได้เซอาการออกจากการวิ่ง แล้วก็เพื่อนก็ช่วยประคองแล้วก็ไปพักผ่อน จนกระทั่งเก้าโมงนะครับ ได้รับรายงานดังกล่าวก็ได้ให้พยาบาลหน่วยมาดูอาการและก็ตรวจสอบเบื้องต้น ได้ตัดสินใจได้เอาในในนักเรียนนายสิบดังกล่าวนะครับ ไปนำส่งโรงพยาบาลสะเดา หลังจากนั้นก็ขั้นตอนทางการแพทย์ก็ทราบว่าได้ส่งต่อ refer ไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ จนกระทั่งในเวลา สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง น.ได้เสียชีวิตดังกล่าวครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนหนึ่งก็คือหลังจากมีการเสียชีวิตดังกล่าวทางผมก็ได้บริหารจัดการในการลำเลียงศพนะครับของน้องเขาไปที่วัดสะเกษอำเภออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และก็ได้ไปพบกับญาติพ่อแม่ที่เกี่ยวข้องก็ได้พูดคุยเบื้องต้น และก็ร่วมพิธีรดน้ำศพเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นในการช่วยจัดงานศพ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือได้ดำเนินการตามธรรมเนียมทางศาสนาต่อไปจนให้เป็นที่เรียบร้อย และก็ให้เกี่ยวกับพ่อแม่ได้สบายใจในโอกาสต่อไปครับขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับ
นายแพทย์สาธารณสุขได้กรุณาให้ข้อมูลในส่วนนี้ครับเชิญครับ
ครับครับเป็นห้านาที แถลงข่าว
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับท่านผู้บริหารและก็ที่ห้องห้องนี้นะครับ แล้วก็ทางบ้านในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะมีอยู่ประมาณสามประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของอาการของน้องคนนี้นะครับ เรื่องที่สองก็คือการลงมาสอบสวนเหตุการณ์ แล้วก็อันที่สามคือการระบบวางระบบป้องกันทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ส่วนที่หนึ่งในส่วนของอาอาการ
กองบังคับการ
ของน้องคนนี้ซึ่งผมต้อง
กองกำกับก่อนอันนี้อันนี้กองอันนี้กองกำกับ
ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับมันเป็นเหตุที่ไม่
ไม่ใช่กองบังคับการ
ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะเกิดกับในน้องๆที่ที่วัยเป็นอายุขนาดนี้นะครับ
อ่าอันนี้กองกับการ กองกำกับการ แล้วก็กองบังคับการ
เหตุการณ์ก็คือทางโรงพยาบาลสะเดาได้รับการส่งตัวน้องเขาด้วยภาวะเรื่องของมี
ชุดพิเศษ แล้วก็กองบัญชาการตำรวจตำรวจ
ไข้สูงแล้วก็หมดสติไม่รู้สึกตัว ซึ่งไปที่โรงพยาบาลประมาณช่วงแปดโมงคุณหมอก็ได้ทำการช่วยฟื้นช่วย resuscitate หรือที่จะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ดูอาการซักประวัติก็มีอุณหภูมิสูงจริงครับ สี่สิบ กว่า แล้วก็ต้องช่วยการดูแลในการใส่ท่อช่วยหายใจจนถึงประมาณช่วงประมาณเกือบสิบโมงก็ได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลหาดใหญ่ แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จนถึงเวลาประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะเวลาที่เสียชีวิตซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่เร็วมากนะครับด้วยเหตุผลอันนี้ซึ่งมีไข้เนี่ยทางระบบของเราตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราต้องวางระบบป้องกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเจอโรคระบาดอะไรที่เป็นที่เป็นที่น่า ต้องป้องกันนะครับก็เลยมีทีมงานของสะเดาอันนี้ต้องชื่นชมทีมงานของสะเดาแล้วก็ผมย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ว่าทำไมต้องส่งสะเดาเพราะระยะเวลาในการใช้เวลาในการเดินทาง จากไปหาดใหญ่กับไปสะเดาเนี่ยไปสะเดาใกล้กว่าครับ ใช้เวลาสั้นกว่าแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือดูแล แล้วก็ เลยส่งไปได้เร็วนะครับส่วนกระบวนการที่ พอมีไข้พอมีอุณหภูมิสูงเนี่ยเราก็ต้องสงสัยเรื่องการติดเชื้อครับ ในการนั้นแล้วก็ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็รักษาไปตามกระบวนการส่วนการติดเชื้อก็ทางโรงพยาบาลสะเดาซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ก็ต้องลงมาสอบสวนโรคเพื่อจะมาดูว่ากระบวนการนั้นเป็นยังไงในวันรุ่งขึ้น ก็ปรากฏว่าก็มีน้องๆซึ่งมีอาการนะประมาณสักสามสิบคนนะแล้วก็อีกสามสิบก็มีกลุ่มเสี่ยงอยู่นะครับรวมถึงครูฝึกอีกอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นสามกลุ่มเราก็ได้จัดการ คุณทางคุณหมอก็ได้มาวางระบบร่วมกับท่านผู้กำกับนะครับก็ได้จัดการระบบป้องกันก็คือว่าหยุดการฝึกหนักก่อนนะครับแล้วก็เฝ้าระวัง อาการแล้วก็ดูแลรักษาไปนะครับส่วน ผลพอ มีการทางโรงพยาบาลหาดใหญ่วันวันรุ่งขึ้นคือเมื่อวานโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็มีการดูแล้วก็ปรากฏว่ามีภาวะร่วมด้วยในสงสัยเรื่องติดเชื้อเนี่ยก็ยังยังยังต้องหาสาเหตุกันต่อเพราะว่าการผลการเพาะเนี่ยเพาะเชื้อเนี่ยต้องรออย่างน้อย สองถึงสาม วันนะครับแล้วก็มีภาวะเรื่องของการ เขาเรียกว่า heat stroke นะครับร่วมด้วยในในน้องคนนี้นะครับเลยทำให้เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้น้องเขาเสียชีวิตนะครับมีมีภาวะ heat stroke ซึ่งเกิดจากการ
นักเรียนนายสิบตำรวจ
เอ่อเป็นเป็นการ ภาวะเนี่ยนะครับ
นักเรียน นักเรียนนายสิบตำรวจ
ร่วมด้วยนะครับซึ่งเกิดจะเกิดจาก
เพราะว่ามันเป็นทหารเลย
มีไข้แล้วก็มีอุณหภูมิสูงแล้วก็เข้าไปฝึกนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นทางหาดใหญ่เดี๋ยวก็คงจะชี้แจงเรื่องเรื่องตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าภาวะนี้ ก็ หลังจากที่เกิดเรื่องก็ได้ลงมาแล้วก็มีการวางแผนอีกเรื่องก็คือว่าการวางแผนว่าจะดูแลไงระยะสั้นนี่เดี๋ยวจะให้ทางทีมของโรงพยาบาลสะเดาเขาเข้ามาควบคุมดูแลเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับก็คือน้องๆทีมหลักๆนี้รวมทั้งครูฝึกเนี่ยต้องเฝ้าระวังเรื่องของ ว่ามีภาวะการติดเชื้อหรือไม่นะครับสองสัปดาห์แล้วหลังจากนั้นระยะกลางก็จะมีการพูดคุยระบบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องนี้อีกแล้วก็ซักซ้อมระบบกันนะครับในทั้งระยะกลางและก็ระยะยาวครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับเอ่อท่านสุดท้ายครับท่านนายอำเภอในฐานะเอ่อเจ้าของพื้นที่ครับท่าน ได้กรุณามาเยี่ยมแล้วก็ดูแลท่านมีอะไรจะยืนยันกับพี่น้องประชาชนไหมครับเชิญครับ
อยากนำเรียนนะครับว่ากองกำกับการเก้ากองบังคับการ ฝึกพิเศษค่ายท่ามุกแห่งนี้ครับอยู่ในพื้นที่สะเดาและก็เป็นหนึ่งในเจ็ดแห่งที่จะฝึกนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา ทุกครั้งในการฝึกครับทางอำเภอ ได้รับการประสานกับทางผู้กำกับมาตลอดนะครับแล้วก็การฝึกที่ผ่านมา ก็ใช้หลักสูตรของการฝึก ไม่มีน้องๆที่มาฝึกเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับการเสียชีวิตครั้งนี้พอทราบข่าวเราก็ได้ประสานกับทางสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางค่ายท่ามุกนะครับเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุ ในเบื้องต้นครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็จะได้ทำความเข้าใจนะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนี้คืออะไรเพื่อไม่ให้ ผู้ปกครองหรือน้องๆนี่กระทบในด้านจิตใจนะครับส่วนในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ทางอำเภอก็จะได้ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม่เกียรตินะครับได้ เตรียมความพร้อมในการรถกู้ภัยนะครับตัวค่ายท่ามุกเองก็จะได้ประสานกับโรงพยาบาลนะครับในเบื้องต้นเพื่อที่จะให้ เกิดน้องๆเกิดเกิดภาวะแบบนี้อีกจะได้ รักษาป้องกันได้ทันท่วงทีนะครับก็อยากนำเรียนครับว่าที่ผ่านมาค่ายท่ามุกก็ได้ฝึก อบรมหลักสูตรน้องๆนี่ตามหลักสูตรปกติครับไม่มีการเสียชีวิตแต่อย่างใดครับ
ครับสุดท้ายครับผม ในฐานะที่ได้รับมอบหมายจาก ท่านสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาขออนุญาตยืนยันต่อพี่น้องประชาชนนะครับว่าประการที่หนึ่งครับ ทางค่ายท่านมุกซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบในการฝึกครั้งนี้ขอยืนยันว่าได้ฝึกตามระบบปกติไม่ได้ฝึกหนักตามที่เป็นข่าวประการที่หนึ่งครับประการที่สอง จากการรักษานะครับตามที่เป็นข่าวว่า ทำไมส่งไปที่โรงพยาบาล สะเดาทำไมไม่ส่งไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งเราขอยืนยันว่าในระบบสาธารณสุขแล้วเราได้ทำตามวิธีการที่ถูกต้องแล้วการส่งไปที่โรงพยาบาลสะเดานั้นจะได้รับการดูแลในเบื้องต้นตามขั้นตอนของระบบสาธารณสุขก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลสะเดาซึ่งใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่าเพราะฉะนั้นการดำเนินการนั้นถูกต้องตามระบบสาธารณสุขการช่วยเหลือชีวิตทุกประการนะครับท่านผู้ว่าได้สั่งการให้ทางสาธารณสุขเข้ามาดูแลเนื่องจากว่าเราคาดว่า หรือว่าเกรงว่าอาจจะเกิดการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ในกลุ่มนักเรียนเหล่านี้จึงให้มีการสั่งการให้ กักตัวนักเรียน แล้วก็ให้มีการฝึกเบาๆก่อนประมาณ สอง อาทิตย์หรือ สิบสี่ วันตามหลักเกณฑ์ของการ รักษาโรคโควิดคล้ายๆประมาณนั้นนะครับไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่ง ทางผู้กำกับก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับทางสาธารณสุขเพื่อจะได้คัดกรองบุคคลเหล่านี้ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะฝึกหนักต่อไปซึ่งเราใช้ระยะเวลาการฝึกทั้งหมดเป็นปีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ทางสาธารณสุขจะได้กรุณามา คัดกรองและก็ดูแลสุขภาพของนักเรียนเป็นระยะระยะทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเกิดความปลอดภัยจากการติดเชื้อซึ่งยังไม่ได้ฟันธงว่าติดเชื้อแต่เราปฏิบัติการเชิงรุกโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยความห่วงใยเพื่อให้การฝึกสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการขอขอบพระคุณครับ